สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูสตอรี่นะครับก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ในหน้าเกมของ Arise Crossover นะครับก็อีก 4 ชั่วโมงมันจะทำการอัปเดตแล้วนะครับเราก็รู้สึกว่าจะมีการแจกโค้ดเบรุ rank G ด้วยนะครับต้องบอกว่าเขาจำกัดเวลาในการเติมโค้ดด้วยนะครับ 24 ชั่วโมงเท่านั้นใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาโค้ดมาฝากมา เดี๋ยวเรามาดูประกาศการอัปเดตของตัวเกมหน่อยก็แล้วกันทุกคนนะครับตัวนี้นะครับแก้ไข NPC ทำงานในถูกต้องในบ้านกิล ฮะ นะฮะก็กับว่าเรากำลังจะมีบ้านกิลแล้วนั่นเองนะครับเขากำลังแก้ไข NPC ให้ถูกต้องให้ทำงานอย่างถูกต้องในบ้านกิลนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการแก้ไขพาหนะที่ปรากฏอยู่ในเมนูบ้านกิลนั่นเองก็มันเป็นสัตว์ขี่นะครับในบ้านกิลหรืออะไรสักอย่างเกี่ยวข้องกับในบ้านกิลนะครับตรงนี้อ่ะ ตัวนี้นะครับแก้ไข อะไรวะเดี๋ยวนะแก้ไข cash run นะครับที่ทำงานใน dungeon แบบไม่โหลดแก้ไข cash run ใน dungeon บางทีมันไม่โหลดใช่ไหม ไอ้นี้นะครับปรับเลือด monster นะครับปรับเลือด monster ในดันBlack Clover นั่นเองนะฮะคือในดัน Black Clover เลือดมันเยอะเกินนะครับเยอะจัดเลยเยอะจริงๆนะฮะแก้ไขการตั้งค่าบางอย่างที่ไม่เริ่มต้นอย่างถูกต้องใช่ไหมเนี่ยตัวนี้อย่างเช่นเราไปเปิดเอฟเฟกต์ เอาไว้แบบเปิดเอฟเฟกต์เอาไว้นะครับแต่เอฟเฟกต์ดันไม่เปิดบางทีเราไปปิดแต่มันดันเปิดประมาณนั้นนะครับตัวนี้อ่ะประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆแล้วก็จะมีข้างล่างนี้นะครับจะเป็นการปรับปรุงและการเปลี่ยนแปลงนะครับไอ้นี้มันบอกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงฉากเขาเรียกว่าเปลี่ยนฉาก cutscene แห่งความตายของราชินีเป็นฉาก cutscene แบบย่อยอ๋อไอตัว ประมาณว่าเปลี่ยนฉาก cutscene ของพวก เบลุหรืออะไรพวกนี้นะเปลี่ยนออกไปหรือไม่ก็ถ้ากดปิด cutscene ไปเนี่ยมันก็จะไม่มี cutscene เลยนะครับบางคนอ่ะไปตีเบลุทุกวี่ทุกวันนะครับไปเจอ cutscene นะครับก็เบื่อแล้วไม่รู้ปิดยังไงนะครับนี่ปิดแบบนี้นับมาอันที่6 1 2 3 4 5 6อันนี้นะครับปิด cutscene นะครับ เบลุหรือพวกราชินีเนี่ยก็จะไม่มี cutscene แล้ว อ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อ ปรับปรุงภาพหน้าจอให้โหลดดีขึ้นนะครับตัวนี้น่าจะโหลดเร็วขึ้นนะครับโอเคนะครับคนที่เล่นในมือถือก็อาจจะแบบว่าไม่มีปัญหาการเรื่องโหลด map แล้วนะประมาณนี้แล้วกัน อันดับนักล่าตอนนี้ส่งผลต่อความเสียหายจากดาบเดี๋ยวนะอันดับนักล่าเหรออ่ะประมาณนี้เลยนี่ อันดับ rank นะครับ ตอนนี้นะครับ rank S ใช่ไหมเมื่อก่อนมันจะส่งผลต่อพวก damage ของ ทหารเงานะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะปรับให้ damage ส่งผลต่ออาวุธที่เราถือด้วยนะครับก็ถือว่า ดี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 จังเลยเฮ้อ <laughs> ก็ว่าไปอ่ะต่อมานะครับ New Update ตรงนี้ทุกคนน่าจะเป็นการอัปเดตที่จะมาในอีก 4 ชั่วโมงข้างหน้านะฮะก็จะมีแบบว่าเพิ่ม UI ของ NPC ในกิลบ้านนะครับก็คือเขาเพิ่มแล้วใช่ไหมแล้วก็คูณ2 Event เอ้ยก็ถือว่าดีนะคูณ2 Event บอกชี้การใช้งานกิจกรรมแบบคูณ2นะครับแล้วก็ตัวนี้อะไรวะเนี่ยเพิ่มเมนูบันทึกในเกมอันนี้ต้องไปดูนะครับว่ามันบันทึกอะไรนะครับ อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้จะเป็น game pass ใหม่ น่าจะเป็น game pass ใหม่แต่ไม่รู้ว่ามันคือยังไงนะเดี๋ยวต้องไปดูในเกมอีกทีนะครับตัวนี้ อันนี้ก็คือ <laughs> เดี๋ยวนะเฮ้ยอย่าบอกว่า AFK ยังมีเบรุอยู่ นะครับตัวนี้ก็คือ AFK เนี่ยยังมีเบรุอยู่ตอนแรกคิดว่าเบรุเนี่ยจะโดนตัดออกไปจากเมนู AFK นะครับแต่ว่า มันยังอยู่ทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่มีเบรุหรือจับเบรุไม่ได้นะครับอัปเดตหน้า ยังอยู่ ยังอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวใหม่เพิ่มหรือเปล่าอันนี้มันก็ไม่ได้บอกแต่เบรุตัวเก่ายังอยู่นะฮะต้องไปดูอีกทีนึงนะครับเพิ่มสัตว์ขี่ใหม่ ในรางวัล AFK อ่ะฮะก็คือจากเสืออาจจะเป็นตัวใหม่แล้วเสืออาจจะหายนะ เพิ่ม skin ใน AFK สวยงามเพื่อนๆอันนี้ก็เพิ่มพวก skin ไม่รู้จะเป็น skin อะไรนะน่าจะเป็น skin ดาบนะฮะ ตัวนี้อะไรวะเนี่ยเพิ่ม buff ความเร็วมังกร เฮ้ย buff ความเร็วมังกร เดี๋ยวต้องไปดูกันว่าเป็นตัวไหนนะครับแล้วก็จะมี อะไรอีกวะตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะบอกว่า เนี่ยครับคุณเห็นอะไร คุณเห็นอะไรบ้างนะครับคุณเห็นอะไรบ้างในรูปภาพนี้แล้วก็จะมีแล้วก็จะมีการอัปเดตอีกมากมายนะครับสิ่งที่พี่เห็นเหรอ สิ่งที่พี่เห็นเหรอ นี่ไงทุกคน มนุษย์เลื่อยยนต์นะครับ ไอ้นี่บีดแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ไอ้ตัวนี้ฮะ โจโจ้นะครับชอบนะชอบโจโจ้นะ เอออยากชอบโจโจ้ นะฮะจังหวะรัวมันนี่แหละมันต่อยรัวๆอ่ะ เดี๋ยวนะแล้วนี่อะไรอีกวะเนี่ย ตัวนี้คืออะไรวะเมืองโจโจ้เหรอ ต่อสู้กับเหล่าวายร้ายเหนือธรรมชาติการผจญภัยครั้งนี้จะแปลกประหลาดอย่างแน่นอนอ่าฮะ แน่นอนอยู่แล้วพี่ชาย เดี๋ยวนะมีอะไรอีก นี่ครับอย่างที่บอกตัวนี้เลยทุกคนที่พี่บอกนะครับที่เขาบอกว่าเขาจะแจกเบรุ rank G นี่ครับเบรุ rank G จะแจกเป็นโค้ดนะครับ ถูกใจไปเดี๋ยววะ โหวตไปเดี๋ยววะ 90% ถูกใจสิ่งนี้นะครับรวมถึงพี่ด้วยนะฮะพี่คือหนึ่งในนั้นอ่ะรอรับโค้ดได้เลยนะครับมันใส่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นนะเพื่อนๆทุกคนอย่าพลาด 24 ชั่วโมงบางทีเรา AFK 3 วันยังไม่ได้เบรุ rank G เลยบางคนนะที่มาบ่นในไลฟ์พี่นะ จังหวะนี้ก็ อย่าพลาดถ้าเห็นคลิปนี้แล้วอย่าพลาดเดี๋ยวพี่จะเอามาปักให้ละกันสำหรับโค้ดนะ ไม่น่าจะมีอะไรอีกนะครับเดี๋ยวมีอะไรอีกไหม นี่ทุกคนฉากเท่ๆนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะมีการบัฟ ของตัวละครตัวนี้หรือเปล่านะฮะ เป็นไงจงตื่นอย่างเฟี้ยวเลยหรือจะเป็นแค่ cutscene เฉยๆอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับตัวนี้ ฮะก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะครับสำหรับข่าวสารอีก4ชั่วโมงนะครับเกมอัปเดตอย่าลืมเอาโค้ดไปใส่เดี๋ยวพี่จะทิ้งโค้ดเอาไว้ให้นะครับอ่ะประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์พี่นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปเกี่ยวกับ Arise Crossover มาเพิ่มเรื่อยๆแล้วกันนะครับหลังจากการอัปเดตส่วนวิธีการสอนมือใหม่หัดขับหรือหัดเล่นเนี่ยเดี๋ยวจะทำออกมานะเพราะตอนเนี้ยทั้งเดดเรียวทั้งเกม Arise Crossover เนี่ยจงตื่นเนี่ยแม่งดันอัปเดตพอๆกันนะครับคือทำไม่ทันจริงๆจังหวะนี้อ่ะไว้เจอกันครับสวัสดีครับอีก4ชั่วโมงทุกคนอย่าลืมใส่คอร์สเบรุแรงจีไปละบาย